ยาไหมอ่ะ จะคุยกับใคร
Double kill. Triple kill.
Slow me down, cause I feel alive now.
เห็นไหมมันค้างแล้วยังไงเนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว โอ้โห ไอ้ตรง
ยังไม่ได้กดเริ่ม
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
ก็มันค้างมันก็เด้งเข้าเกมมาดี ใกล้เออมันออกพอดีมันก็เลยค้างมาดิ
ไอเอิร์ธ ไอ้เหี้ยเพื่อนโปปะวะ
เพื่อนตึง
First blood.
เพื่อนเพื่อนตึงก็หาว่าเพื่อนโปร
ตัวอยู่ข้างหน้า เพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิตีหัวดิเพื่อน
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ยิงโดนมาแค่สามสิบห้าใช่ไหม
แม่งเขาแม่งโคตรมึนเลย
แตกหนึ่ง
โอ้
ฮ่า
ยต้องเขา
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยข้างหลังเขา
วิ่งออกมาแล้ว
เพื่อนทางเพื่อนอะ
อยู่ในบ้านปะ
เพื่อนเห็นปะ
Double kill.
อ้าวเสียชีวิต ไอ้เหี้ยมึน งงเฉย
งงไอ้เหี้ยแบบก็ยังไม่ได้กดเริ่มเกมเลยมันปืดไปเลย
เขาเนี่ยงง
มันบอกมันเป็นโปร
เพื่อนแดกเลย
ลูกซองลูกซองลั่นไวเกินโปร
รู้ป่ะ
เล่นด้วยแล้วโปร
เพื่อนไม่ได้โปเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเปิดมาบอกว่ากูไม่ได้โปนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
โดนแบนไม่เล่นด้วยแล้ว
เพื่อนเก่งเพื่อนมีความสามารถเอ้า เดี๋ยวเพื่อนมันมาแล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อน
ตัวหลบข้างหลัง
ไม่ได้แดกกูหรอก
กูก็มีไอ้ควาย ตัวจ๋า อ่ะ
ผม เมื่อไหร่ยิงอีกอะ
ต้องมี ตัวข้างหน้าค่ะ
เอาปืนก่อน
First blood.
เพื่อนเพื่อน
ว่าตรงนู้นก็มี
ตรงไหน
ข้างหน้าเขา
ข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็มาไปเขามา
โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ เพื่อน
เด็กๆไปน้อง
อ๋อ
โอ้ยมันมาแล้ว มันระวังนะ
เพื่อนจ๋าช่วยด้วย
เอ็มหกสิบ เพื่อนลูกซองอะ เอ็ม พี ไฟ
ยาไหมอ่ะ ก็คุยกับ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบลิ
Double kill.
เพื่อนโป
Triple kill.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โป แจ้งก่อนแจ้งก่อนแจ้งก่อน
ตัวอยากแกล้งเพื่อน
โป
เพื่อนอ่านไม่โปก็ได้
โปเห็นอยู่เห็นชัดแจ๋วเลย
<laughs> เพื่อนเก่งจะตาย แฟนเดียวกันเนี่ยสามคนนะ แล้วเขามาทำไม
ไม่รู้ นี่เพื่อนโป
เพื่อนมันโคตรเก่งอ่ะโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนทางทางคอย
First blood.
ไปด้วยมันป่าระเบิดมา
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เพื่อนโคตรโปรอ่ะ จบตอนนี้แจ้ง GM
Double kill.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
Triple kill.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เพื่อนโปร
<laughs>
เพื่อนโตเนี่ย
ไม่รู้จะแจ้ง GM จบตอนนี้แจ้ง GM แน่นอน
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ใครมีตังค์ก็เตือนหน่อยเธอจะงกกันเลย
เพื่อนบอกกูจะเพื่อนบอกกูจะซื้อให้อยู่แล้วพูดจาอย่างนี้ไม่ซื้อให้ดีกว่า
เจ็บจิ๊บ <laughs> ไม่ใช่แล้วเพื่อนนี่เราเราอยู่กับโปครับ มาสิมึงมึงสู้เพื่อนกูได้เปล่า มา เพื่อนเราจะไปทางไหน เราตามเธอ
เฮ้ยเพื่อนยิงได้ปะเพื่อนยิงได้ปะเพื่อน
First blood. Double kill.
เด็กๆไปน้อง
อ้าวชนะแล้วเหรอ เพื่อนโปรแจ้งก่อน แจ้งในเกมแล้วก็ต้องแจ้งนอกเกมด้วย
เพื่อนไลค์ให้หน่อยสิ
เราอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วเพื่อน
วันนี้นะครับผมก็จะพามาสุ่มเพชรเว็บขั้นเทพนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกเล่นเกมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ไม่ได้รับรางวัลนะครับ มาแล้วครับพันแปดร้อยเพชรครับผม
จากนั้นนะครับให้เราทำการแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ยืนยันการแลกนะครับ จากนั้นให้กดไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปที่กล่องจดหมายนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็นำเลขบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเติมในเว็บ Garena ได้เลยนะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถเติมได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ